ผมออกจากบ้านมาผมจะผมจะมีหลวงปู่องค์หนึ่งผมจะบูชาผมจะยกมือไหว้ผมก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แล้วไม่ขอบคุณผู้เสียหายอะที่เราไปขึ้นบ้านเขาเนี่ย
ก็ก็เนี่ยผมก็แผ่แผ่นี่ไง
แผ่เมตตาให้เขาด้วย
ใช่ก็เหมือนแบบว่าแผ่ขอบคุณเขาอะ
ขอบคุณ
ขอบคุณผู้มีพระคุณ
แล้วเราเป็นคนดีไหม
ผมนี่ผมก็ห้าสิบห้าสิบอะดีครึ่งไม่ดีครึ่ง
อันนี้เสพไหมฮะ ไป อ่าอ่ามานี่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 กุญแจมือกุญแจมือกุญแจมือ เราเนี่ยก่อเหตุแล้วมานานมากี่ครั้งแล้วก่อเหตุเนี่ย
ก็นี่นะครับนี่นะครั้งแรกนี่นะสองสองงานทีเดียวเนี่ย
สองงาน
ครับ
แล้วเวลาก่อนก่อเหตุได้
ผมผมออกจากบ้านมาผมจะ ผมผมจะมีหลวงปู่องค์หนึ่งผมจะ บูชาผมจะยกมือไหว้ผมก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และทีนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกธาตุในสามโลกธาตุมันจะวานทีนี้ผมก็ ขอให้คุณบิดามารดาทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณทุกภพทุกภูมิ และตัวข้าพเจ้านี่ให้พ้นจากภัยพยานอันตราย ทีนี้ทีนี้เวลากลับบ้านผมก็จะ ขอบคุณขอบคุณพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แล้วไม่ขอบคุณผู้เสียหายอะที่เราไปขึ้นบ้านเขาเนี่ย
ก็ก็เนี่ยผมก็แผ่แผ่นี่ไง
แผ่เมตตาให้เขาด้วย
ใช่ผมก็แผ่นี่ไงที่ว่าก็เหมือนแบบว่าแผ่ขอบคุณเขาอะ
ขอบคุณ
ขอบคุณผู้มีพระคุณผมก็ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณผมก็ผมก็ไล่ไปหมดแล้ว
ขอบคุณที่เราไปขโมยเขามาเนี่ยนะ
ใช่ไหม อ๋อผมผมไม่รู้ผมก็แผ่ให้ไง
คืออันเนี้ยหลังก่อเหตุเนี่ยเราก็แผ่เมตตาให้กับอ่าคนที่เราไปลักขโมยของเขามาถูกไหมที่ไปปีนบ้านเขามาถูกไหม
แผ่ครับแผ่แต่แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชื่ออะไรแต่แต่แต่คล้ายๆว่าผมก็แผ่แผ่ออกไปอ่ะทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณก็ก็หมายความว่ารวมหมดในจักรวาลเนี่ย
อ่า
ผมผมผมจะทำแบบเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวกลับมาอีกนิดนึงก่อนก่อเหตุเนี่ยเราได้ มีบทสวดพรางตัวล่องหนอะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีครับก็ก็นี่แหละก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ
ไม่มี อ่าแล้วของเนี่ยที่เราไปขโมยไปปีนบ้านเข้ามาเนี่ยของพวกเนี้ยเราเอาไปไหน
ผมก็ขายนี่แหละว่าไปไปไปขายไปอะไรนี่แหละวันนี้ผมก็กินด้วยขายด้วยผมจะแผ่ตลอด
แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ย เราเข้ารับโทษอยู่ในเรือนจำเนี่ยเราจะไปปฏิบัติธรรมในเรือนจำอีกไหม
ก็ก็ต้องทำครับเพราะผมผมผมทำมาแล้วเนี่ยผมทำมาผมก็ต้องทำต่อเนื่องตลอดอย่างน้อยๆนี่ก็ผมก็รักษาฌานไว้ใช่ไหม
อืม
สิ่งที่ผมมีอยู่ในในตัวผมน่ะ
เดี๋ยวผมถามอะไรอย่างอันนี้เสพไหมฮะ
วิเศษครับวิเศษตรวจ
มีมีมีการหลอนดมกาวอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีตรวจตรวจได้เลยผมผมให้ตรวจเลย
ไม่มีนะไม่มีโอเค ตรวจนะฝากฝากอะไรกับกับผู้เสียหายไหม
ผมผมผมก็ ผมก็อยากจะให้เขาแบบว่าเขาก็ไม่ได้ถือโทษโกรธผมเท่าไหร่นะเพราะผมผมก็รับไปแล้วใช่ไหมครับเออเขาไม่ได้มาทำร้ายอะไรผมใช่ไหม ผมก็จะให้เขามีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พระเจ้าคุ้มครองเออเขาให้พุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเขาแล้วก็ให้เขา ทำหน้าที่ของตัวเองให้ให้ดีอ่ะเออผมผมก็เชื่อว่า ตำรวจดีๆก็มีเยอะในประเทศไทยเนี่ย มันก็มีมีมีทั้งหมดแหละประชาชนไม่ดีก็มีประชาชนดีๆก็มี ผมว่ามันจะเป็น
แล้วแล้วเราเป็นคนดีไหม
ผมนี่ผมผมก็ห้าสิบห้าสิบอ่ะดีครึ่งไม่ดีครึ่ง เพราะเพราะผมจะอยู่ประมาณนี้
โอเค
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ